ครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมช้างเมืองสินก็จะมาแนะนำวิธีดูเหรียญรุ่น2หลวงปู่สิมนะครับวัดถ้ำผาปล่องนะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างปีพ.ศ. 2515 ครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกในงานสร้างโบสถ์ครับ วัดสันติสังฆารามนะครับผมจังหวัดสกลนคร คณะลูกศิษย์ฐานอากาศได้จัดสร้างถวายครับจำนวนการจัดสร้างเนื้อทองแดงเพียงแค่ 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ เรามาดูจุดตำหนิที่1กันเลยนะครับผม จุดที่1ครับเส้นขนแมวครับข้างศีรษะด้านซ้ายครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ด้านซ้ายนะครับ ข้างศีรษะใบหูครับของหลวงปู่ครับจะมีเส้นบนพื้นคมๆครับ จุดที่2ครับเส้นแตกบริเวณยันด้านขวานะครับ ตรงนี้ครับผม จะมีเส้นคมๆครับตรงนี้ จุดที่3นะครับเส้นแตกบริเวณยันด้านขวาครับข้างหัวเข่าครับ เส้นนี้ครับผมตรงนี้ อยู่ตรงนี้ครับ จะมีเส้นคมๆนะครับแตกลงมาจากยัน เรามาดูตำหนิหลังเหรียญกันบ้างครับ ตำหนิหลังเหรียญนะครับผม1เส้นแตกที่ตัวยันนะครับ เส้นแตกที่ตัวยันตรงนี้ครับผม นี่ครับ แตกคมชัดมากครับ2ครับเส้นแตกที่ยันนะครับ คือตรงนี้นะครับผม นี่ครับยันตรงนี้ครับ3นะครับ โคกที่ตอดลงด้านหลังเหรียญนะครับ นี่ครับโค้ด อยู่หลังเหรียญนะครับ ตรงนี้ครับผม จะเป็นโค้ดแบบนี้ครับ เรามาดูตัวตัดจุดจ่ายเงินกันเลยครับผมหนึ่งจุดสำคัญให้สังเกตครับที่หูห่วงด้านขวาครับ จะเห็นแท่งนูนครับหนึ่งแท่งนะครับนี่คือจุดจ่ายเงินของเหรียญรุ่นนี้ครับ มีแท่งตรงนี้ครับผม นี่ครับคมๆครับ มีเหรียญที่1เหรียญที่2ครับมีแท่งเหมือนกันครับจุดนี้คือจุดจ่ายเงินครับ ตัวตัดนะครับผม ดูขอบซ้ายขวานะครับ ขอบนี้ก็จะมีรอยฟันเฟืองตัวตัดเหมือนกันครับ นี่ครับ คล้ายขอบสตางค์ครับเป็นแท่งๆเรียงกันมาครับ ฝั่งขวาก็จะมีแท่งนูนตรงนี้หนึ่งแท่งครับ ตรงตัวหนังสือตรงนี้ครับ นี่ครับ ชัดไหมครับ ถ้าไม่ชัดคอมเมนต์มาได้ครับใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คตำหนิอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ ตำหนิหน้าเหรียญครับอีกรอบหนึ่งหนึ่งครับเส้นขนแมวข้างศีรษะด้านซ้ายครับ ตรงนี้ครับผม มีเส้นบนพื้นครับคมๆเลย คมมากครับ สองครับเส้นแตกที่บริเวณยันครับด้านขวาครับ คือตรงนี้ครับ จุดนี้ครับผม สามครับเส้นแตกบริเวณยันด้านขวาครับข้างหัวเข่าครับตรงนี้ครับ ยกดูชัดๆครับ นี่คมมากครับผม ตรงนี้หลังเหรียญครับผมหนึ่งเส้นแตกที่ตัวยันนะครับ ตรงนี้ครับยันนี้ครับแตกคมๆเลยครับผม สองครับเส้นแตกที่ยันครับ คือตรงนี้ครับอีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับเส้นแตกมาปื๊ดเนี่ยครับ สามครับโค้ดที่ตอกด้านหลังเหรียญนะครับผม นี่ครับตรงนี้ครับ นี่ขอบตัดนะครับ ให้ดูจุดนี้เลยครับจุดจ่ายเงินครับจะมีแท่งนูนๆครับ อยู่ด้านขวาครับ พลิกมาด้านขวา มีแท่งนูนๆหนึ่งแท่งครับที่หัวห่วงนะครับ จุดนี้คือจุดจ่ายเงินของเหรียญรุ่น2ครับหลวงปู่สิมครับวัดถ้ำผาปล่องครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่ๆไม่ทราบว่าเข้าใจกันหรือเปล่าครับคอมเมนต์มาได้ครับใต้คลิปนะครับ เหรียญหลวงปู่สิมรุ่น2ครับวัดถ้ำผาปล่องครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองซินขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube และช่อง TikTok ด้วยครับ2ช่องทางนะครับผม วันนี้ผมช้างเมืองซินขอกล่าวสวัสดีทุกท่านเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ